ชาดกว่าด้วย ลูกสกาอาบยาพิษ อรรถกถา ลิตตชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี หลังจากที่พระองค์และพระภิกษุพุทธสาวกได้เผยแผ่ศาสนาออกไป ก็มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก ไม่เพียงแต่กุลบุตรทั้งหลายที่พากันบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเท่านั้น เหล่ามหาชนก็น้อมถวายลาภสักการะเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค พระภิกษุที่มีเสนาสนะอยู่ในพระวิหารเชตวัน เมื่อได้รับสิ่งของถวาย ก็บริโภคและใช้สอย โดยไม่ได้พิจารณาตามที่พระศาสดาทรงสอนไว้ ซึ่งการพิจารณาในที่นี้ คือการพิจารณาให้เห็นปฏิกูลในเครื่องอุปโภคบริโภคนั้น ทำเพื่อกำจัดความอยาก ไม่ให้ยินดีในรูป สีสัน กลิ่น รส ของอาหารและข้าวของเครื่องใช้ แต่พระภิกษุหลายรูป ย่อหย่อนต่อความเพียร เลือกฉันเฉพาะอาหารที่ถูกปาก พระภิกษุบางรูป เลือกรับเฉพาะผ้าไตรที่เป็นผ้าเนื้อดีราคาแพง มีสีสันสดใส เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบดังนั้น จึงตำหนิว่าไม่ควร แล้วจึงบัญญัติเป็นธรรมวินัย เพื่อให้เป็นแนวปฏิบัติต่อมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ว่า เมื่อพระภิกษุได้รับปัจจัยสี่แล้ว ก่อนจะบริโภคหรือใช้สอย ให้พิจารณาก่อน เช่น ผ้าไตรคือสิ่งที่ใช้ปกปิดอวัยวะที่น่าละอาย ไม่ใช่เพื่อความสวยงามหรือความสบายตัว อาหารธรรมดาหรืออาหารเลิศรสไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์ แต่อาหารทำให้มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อปฏิบัติให้พ้นทุกข์ การไม่พิจารณาอาหารก่อนขบฉัน ไม่ต่างจากการบริโภคยาพิษที่ร้ายแรง เพราะหากเผลอไผลไปติดใจในรสชาติ ก็ย่อมไม่หลุดพ้นจากกิเลส เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เมื่อเหล่าพระภิกษุสงฆ์มานั่งกันอยู่พร้อมแล้ว พระองค์จึงได้นำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระองค์ปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ด้วยทศพิธราชธรรม บ้านเมืองจึงสงบร่มเย็น มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก การค้าขายและการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างแคว้นก็ราบรื่น ความบันเทิงที่เป็นที่นิยมของชาวพาราณสี นอกจากจะร้องรำขับเพลงแล้ว ก็ยังนิยมการเล่นสกาอีกด้วย ในพระนครมีหนุ่มบัณฑิตลูกเศรษฐีคนหนึ่งชอบการเล่นสกาเป็นชีวิตจิตใจ และยังมีความเชี่ยวชาญในการเล่นสกาเป็นอย่างมาก เขามีกลุ่มสหายที่เล่นสกากันทุกวัน ซึ่งหนุ่มๆกลุ่มนี้ต่างก็เล่นกันแบบเอาสนุก รู้แพ้รู้ชนะ ธรรมดาว่ามีบัณฑิตก็ย่อมมีคนพาล ในพระนครก็มีหนุ่มนักเลงสกานิสัยพาลคนหนึ่งที่ชอบไปท้าเล่นพนันกับคนอื่นไปทั่ว นิสัยการเล่นของเขาก็คือ ถ้าในเกมนั้นตนเองได้เปรียบและน่าจะเป็นฝ่ายชนะ เขาก็จะเล่นไปอย่างอารมณ์ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตนเองทำท่าว่าจะแพ้ เขาก็จะแอบหยิบลูกสกาออกไปซ่อนไว้ตอนที่คนอื่นเผลอ แล้วก็โวยวายเสียงดังว่าลูกสกาหาย เอะอะปึงปัง พาลทำลายการแข่งขันไป เพื่อที่ตนเองจะได้ไม่ต้องเป็นผู้แพ้ หนุ่มนักเลงพาลทำแบบนี้เรื่อยมา จนเป็นที่รู้กันไปทั่ว แต่ก็ไม่มีใครจับได้ นานๆเข้าจึงไม่มีใครเล่นหรือแข่งด้วยอีกเลย เมื่อไม่มีใครเล่นด้วย วันหนึ่ง หนุ่มนักเลงสกานิสัยพาลจึงไปท้าแข่งกับหนุ่มบัณฑิตลูกเศรษฐี ซึ่งหนุ่มบัณฑิตลูกเศรษฐีก็รับคำท้า เพราะได้ยินกิตติศัพท์ของหนุ่มนักเลงนิสัยพาลมานาน อยากจะประลองฝีมือเหมือนกัน และหนุ่มบัณฑิตก็ได้คิดหาวิธีแก้เผ็ดเอาไว้แล้ว ก่อนถึงวันแข่งขัน หนุ่มบัณฑิตได้เอาลูกสกาที่จะใช้เล่นไปย้อมอาบด้วยยาพิษอย่างแรง ตากให้แห้ง ทำซ้ำหลายๆรอบ แล้วนำลูกสกาเหล่านั้นใส่ห่อผ้าถือไปยังสนามแข่งขันด้วย ซึ่งก็คือที่บ้านของหนุ่มนักเลงนั่นเอง ฝ่ายหนุ่มนักเลงก็จัดสนามแข่งขันรอไว้เป็นอย่างดี ผู้คนที่รู้ข่าวก็เข้ามาชมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก แล้วก็เป็นเหมือนเดิม เมื่อรู้ว่าตัวเองจะเริ่มสู้ไม่ได้ หนุ่มนักเลงพาลก็แอบคว้าเอาลูกสกาออกมา ชำเลืองมองรอบทิศแล้วก็แกล้งหาว จังหวะนั้นก็ดันลูกสกาเข้าปากตัวเองไปอมเพื่อซ่อนเอาไว้ ฝ่ายหนุ่มบัณฑิตเห็นอย่างนั้นก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทำท่าตั้งใจเล่นสกาต่อไป จนกระทั่งเมื่อยาพิษเริ่มออกฤทธิ์ หนุ่มนักเลงที่นั่งอยู่จึงคอตกหมดสติล้มฟาดลงจากเก้าอี้ ผู้คนที่มาชมการแข่งขันอยู่นั้นต่างก็ตกใจอื้ออึง แต่พอหนุ่มบัณฑิตเฉลยสาเหตุ ก็มีบางคนหัวเราะใส่ ส่วนบางคนที่เคยถูกนักเลงพาลโกงก็สาปแช่ง เวลาผ่านไปเหมาะสมแก่เหตุ หนุ่มลูกเศรษฐีจึงเอายาแก้พิษที่ติดตัวมาด้วย กรอกปากหนุ่มนักเลงเพื่อช่วยชีวิตเขา เพราะตั้งใจแต่แรกแล้วว่าต้องการจะขัดเกลาเท่านั้นไม่ได้หวังจะฆ่าให้ตาย เมื่อหนุ่มนักเลงสำรอกยาพิษออกมาแล้ว ก็ได้ป้อนเนยใส น้ำอ้อย น้ำผึ้ง น้ำตาลกรวดให้กิน จนเขาฟื้นตัวดีมีสติ แล้วก็ได้สั่งสอนว่า สหายเอ๋ย การหลอกลวงผู้อื่นนั้นเป็นบาปเวรที่จะนำท่านไปสู่อบาย ท่านอย่าได้ทำแบบนี้อีก ท่านจงตั้งตนอยู่ในศีลในธรรม ให้ทานตามสมควรเถิด พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า หนุ่มลูกเศรษฐีผู้เป็นบัณฑิตในกาลนั้น คือเราตถาคต